เผยโฉมแล้วนะครับกับ All-New Honda Civic Type R สองพันยี่สิบสาม กับแนวสปอร์ตสุดเท่ ล่าสุด Honda Civic Type R สองพันยี่สิบสาม เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งเป็นรุ่นที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ถึง สามสิบ ปี โดยตัวรถรุ่นนี้จะมาพร้อมกับการออกแบบที่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และมีความดุดัน ด้วยกระจังหน้าสีดำ เสริมด้วยช่องรับอากาศทั้งสองฝั่งที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ส่วนด้านข้างนั้นจะมาพร้อมกับเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัย ด้วยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันส่วนด้านท้ายนั้นจะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ขนาดใหญ่สีดำ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Type R พร้อมกับท่อไอเสียสามท่อที่ติดตั้งไว้ตรงกลางยังคงเป็นเอกลักษณ์ ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นทาง Honda ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดแต่อย่างใดนะครับ แต่คาดว่าจะถูกติดตั้งเครื่องยนต์โทโบชาร์จขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรส่วนภายในห้องโดยสารนั้นจะมีการออกแบบคล้ายๆกับ Civic ในเจเนเรชันที่ สิบเอ็ด ที่จะมาพร้อมกับเบาะสีแดงหุ้มด้วยหนังผ้ากับพวงมาลัยนั้นจะมีการออกแบบใหม่ที่เป็นพิเศษด้วยการเย็บด้วยด้ายสีแดง และมาพร้อมกับหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่ให้มาถึงขนาด สิบจุดสอง นิ้ว ระบบเครื่องเสียงจาก Bose Audio แผงหน้าปัดนั้นจะเป็นแบบดิจิตอลทั้งนี้รายละเอียดเพิ่มเติมและราคาจำหน่ายของ All-New Honda Civic Type R สองพันยี่สิบสาม นั้นจะถูกเปิดเผยอีกครั้งในสหรัฐอเมริกาช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ ขณะที่ญี่ปุ่นนั้นจะมีกำหนดการเปิดตัวในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ และถ้าหากมีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมเราก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนได้รับชมกันอีกครั้ง หากเพื่อนๆนั้นมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ